สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบน 2 ตัวนะคะ มี 03 73 แล้วก็ 93 ค่ะ แล้วก็มีเลขบน 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 407 471 473 07 71 แล้วก็ 73 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 51 54 58 91 94 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 68 98 88 แล้วก็ 08 ค่ะ แล้วก็มีใบสรุปนะคะ เลขบนนะคะ มี 403 407 473 493 แล้วก็มี 2 ตัวบน 03 07 73 แล้วก็ 93 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่างนะคะ 58 แล้วก็ 98 ค่ะ นี่ก็เป็นหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ